สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้แอดก็ตื่น ทำบุญกันนะครับเนาะก็ใส่บาตรตอนเช้ากันนะครับ ก็ขอให้ทุกสิ่งอย่างที่มันร้ายๆก็ขอผ่านพ้นไปนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็หน้าที่การงานกิจการรุ่งเรืองนะครับผมนะ แล้วก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพหน้าที่การงานรุ่งเรือง นะครับผม เนาะก็ได้ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเนาะ ก็พระได้เดินไปแล้วนะครับ โอเคเราก็เดินกลับบ้านกันเนาะ ก็ทำบุญทุกเช้านะทุกคนเนาะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนาะทุกคนเราก็ไม่รู้ว่า อนาคตเราจะเป็นยังไงแล้วก็ช่วงที่เรามีชีวิตอยู่ เราก็ต้องทำบุญให้ได้มากที่สุดเท่าเท่าที่เราจะทำได้นะทุกคนเนาะ โอเคนะครับวันนี้ผมก็เดี๋ยวขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเนาะก็ อย่าลืมนะครับพี่ๆทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ